สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็อยู่ที่วัดป่าอำปึลนะคะ ก็เรามาทำบุญกฐินค่ะ จากพานพุ่มกฐินที่ได้ทำในวันนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต่ายมาแจกโรงทานด้วยนะคะ เป็นโรงทานไข่ไก่ค่ะ นี่ค่ะไข่ไก่นะคะ วันนี้เอาไข่ไก่มาแจกค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ป้าป้าถือกล้องให้หน่อยอ่ะ
เยอะเกิน
คน